ผมคิดว่าน่าจะใช่ฝูงสลิดนะ เดี๋ยวผมจะอ่อยมันหมูไปดู ว่ามันจะกินไหม ว่ามันจะตอดไหม เดินเดินเดินถ้ามันเล่นชิ้นมันหมูที่เราอ่อยนี่โอกาสกินก็มีสูง ทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีดูนะฮะฝูงขึ้นฝูงไม่ใหญ่ จะอ่อยลำก็กลัวว่า มันจะแหวกแหนแล้วลมมันพัดไงลมมันแรงมันนี่กลัวน้ำมันจะเปิด เดี๋ยวปลามันจะตื่น เมื่อกี้ผมลองตกดูมันกินนะ ระยะขนาดเนี้ยจริงเปลี่ยนเป็นสายสั้นน่าจะดี แต่ด้วยความขี้เกียจเปลี่ยนนะ ขี้เกียจมัดเบ็ดใหม่ ก็ใช้สายยาวไปก่อนอันนี้เป็นเหยื่อหมัก ผมใช้เปลว เปลวมันหมู หมัก มันก็น่าจะโอเคอยู่ มันนุ่มดี ถ้ายังวัดไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนสายเป็นสายสั้น ลากเข้ามาหาฝูงดูกัน เปลี่ยนสายแล้วจะเป็นไง ต้องสั้นกว่านี้อีกนะเนี่ย จริงแม่งดันเปิดเพลงอีกมาแล้วครับ ไซโบ้ อุ้ยหล่น รักทะเลหน่อยครับ <laughs> นี่ เห็นไหมเอ่ย สลิด แต้มที่สอง อุ้ยหลุดแต้มต่อไปครับ มาแล้ว เต็มคำครับ ตัวนี้โดน ปลาอะไรกัดไม่รู้เป็นแผลเลย เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย ปล่อยตอนนี้ไม่ได้ครับ ปล่อยตอนนี้เดี๋ยวมันพาฝูงหนีแน่เลย หล่น ไปเอาไป อุ๊หลุดอีกแล้ว จัดเลยเก็บปลาก่อนปลามุด ทำไมมันเงียบไป เล่นซะหายเลย มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม โอ้โหดูเก็บปลาก่อน เอาจริงดิกินตื้นเหรอ ดู พอปรับระดับเท่านั้นแหละโดนเลย ปลาช่อนก็กวนจริงๆเลย ตายไหมตัวนี้
งานปลารวมวันนี้ครับ สิบสามแต้มครับ ได้พี่โบมาหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่มาก เต็มฝ่ามือเลย ดูสิ เต็มมือเลยตัวนี้ สิบสามแต้ม วันนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เงียบๆนะครับ ผมดูดเสียงออกเพราะว่า แถวนั้นเปิดเพลงเสียงดังมากเลยกลัวโดนลิขสิทธิ์ ต้องกลับไปซ้ำครับ เพิ่งจะเจอหมาย หมายนี้เคยไปแล้วแหละ แต่ไม่ค่อยกิน แต่วันนี้ดัน กินดี พรุ่งนี้อาจจะไปซ้ำครับ ไปรอชมกันครับว่ารอบหน้าจะได้หรือได้เยอะวันนี้หรือได้น้อยวันนี้ ขอบคุณครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ